น้อยวัยทารกมีผื่นขึ้นตามหน้าตามตัวเกิดจากสาเหตุอะไรและอันตรายไหม สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ สอบถามพี่กัลมาเรื่องของผดผื่นของลูกน้อยค่ะ ซึ่งในเด็กทารกนะคะ คือวัยแรกเกิดถึง 1 เดือนแรกค่ะ พี่กัลบอกเลยค่ะว่ามีผดผื่นนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้หลายประเภทด้วยกันค่ะ ผดผื่นที่เกิดขึ้นในวัยทารกหากไม่มีการติดเชื้อ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำการรักษาใดๆทั้งสิ้น ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะหายไปได้เองค่ะ โดยอาจต้องใช้ระยะเวลาค่ะ คลิปนี้พี่กัลจะมาแนะนำให้รู้จักกับ 6 ผดผื่นในทารกนะคะ ที่พบได้บ่อยค่ะ ก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยค่ะ ในการวินิจฉัยหรือว่าการแยกว่าลูกของเรานะคะ เป็นผื่นประเภทไหนนะคะ อาจจะเป็นการยากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ การวินิจฉัยที่แน่นอนนะคะ ก็คือต้องไปพบแพทย์ค่ะ ในคลิปนี้พี่กัลมีวัตถุประสงค์เพียงแค่ให้คุณพ่อคุณแม่พอจะรู้ว่าในทารกนะคะ มีผดผื่นได้หลายประเภทหลายแบบหลายลักษณะค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องกังวลค่ะ และมีวิธีการในการสังเกตอาการลูกว่าผดผื่นนะคะ ของลูกมีผิดปกติไปไหมนะควรไปพบแพทย์หรือเปล่าค่ะสำหรับผดผื่น 6 ผดผื่นนะคะ ที่พี่กัลนำมาในวันนี้นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ผื่นแรกค่ะ ผื่นแดงค่ะ จะพบได้ร้อยละ 40-70 ลักษณะของผื่นนะคะ จะเป็นผื่นตุ่มนูนแดงนะคะ ขนาดประมาณ 1-3 มิลลิเมตรค่ะ แล้วมีตุ่มน้ำใสหรือตุ่มหนองอยู่ตรงกลาง ขนาดตุ่มหนองประมาณ 1-3 มิลลิเมตรเช่นกันค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ มักจะเกิดตามตำแหน่งแขน ขา ลำตัวค่ะ จะไม่พบที่ฝ่ามือฝ่าเท้าค่ะ สาเหตุในการทำให้เกิดนะคะ ไม่ทราบอย่างแน่ชัดค่ะ ผื่นประเภทนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะหายไปภายใน 1 สัปดาห์ค่ะ หลังจากขึ้นนะคะ ส่วนน้อยก็อาจจะนานหลายสัปดาห์ ผื่นประเภทที่ 2 ค่ะ ผื่นมิเรียค่ะ ผื่นประเภทนี้นะคะ เจอบ่อยมากเลยค่ะ ผื่นมิเรียนะคะ จะมีลักษณะเป็นตุ่มขาวหรือไม่ก็เหลืองๆนะคะ คล้ายเป็นตุ่มไขมันนะคะ เกาะที่บริเวณหน้าผากแก้มจมูกของทารกนะคะ ที่เราเห็นลูกมีตุ่มขึ้นตรงนี้ค่ะ พี่กัลเจอบ่อยนะคะ ที่คุณแม่ส่งรูปมาให้พี่กัลดูค่ะ นอกจากพบบริเวณหน้าผากจมูกแก้มแล้วนะคะ ก็อาจจะพบได้ที่เหงือกหรือว่าเพดานปากของทารกค่ะ เหตุการเกิดนะคะ ก็เกิดจากการตกค้างของสารเคราตินนะคะ เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งค่ะ ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ ของหนังกำพร้า ผมเล็บผื่นประเภทนี้นะคะ จะหายไปภายใน 1-2 เดือนค่ะผื่นที่ 3 ค่ะ Transient Neonatal Pustular Melanosis ค่ะนี่นะคะ ไม่มีชื่อภาษาไทยค่ะ ก็ดูฟังยากนิดนึงนะคะสำหรับผื่นประเภทนี้มักพบในเด็กแรกเกิดค่ะ ลักษณะผื่นประเภทนี้นะคะ จะเป็นตุ่มน้ำใสบางนะคะ แตกง่ายค่ะ ขึ้นบนผิวหนังสีปกติ เมื่อแตกแล้วก็จะเป็นขุยขาวๆนะคะ ขึ้นบนพื้นที่สีผิวที่เข้มกว่าปกติ ผื่นประเภทนี้นะคะ จะหายแล้วก็จางไปนะคะ ภายใน 3 เดือนค่ะ และผื่นประเภทนี้มักจะพบได้ทั่วร่างกายรวมถึงฝ่ามือฝ่าเท้าค่ะ เน้นอีกครั้งค่ะ ผื่นประเภทนี้ไม่ต้องรักษานะคะ จะหายไปได้เองค่ะ 4. สิวฮอร์โมน สาเหตุการเกิดยังไม่ทราบแน่ชัด แต่สัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศชายที่ค่อนข้างสูงจากแม่หรือของเด็กเอง โดยฮอร์โมนนี้จะไปกระตุ้นการทำงานของต่อมไขมัน สิวฮอร์โมนจะพบได้ตั้งแต่อายุ 3 สัปดาห์ขึ้นไป ลักษณะจะเป็นตุ่มแดงหรือตุ่มหนอง ส่วนใหญ่พบบริเวณใบหน้า แก้ม แต่บางครั้งอาจพบได้ที่หนังศีรษะ สิวฮอร์โมนนี้จะหายได้เอง ไม่ควรทาโลชั่นหรือน้ำมันจะทำให้อุดตันรูขุมขนมากขึ้น แนะนำนะคะ ถ้าเป็นมากอาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อรับยาบรรเทาอาการค่ะ เน้นอีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นสิวฮอร์โมนไม่ควรทาโลชั่นหรือน้ำมัน เพราะจะทำให้อุดตันรูขุมขน 5 ค่ะ ผดร้อนค่ะ หรือมิลาเรียนะคะ ผื่นประเภทนี้นะคะ ก็พบได้บ่อยในทารกเช่นเดียวกันค่ะ ผดร้อนนี้พบได้บ่อยในช่วงที่อากาศร้อนอบอ้าวค่ะ ลักษณะของผดร้อนนะคะ มีด้วยกัน 3 แบบค่ะ คือเป็นลักษณะตุ่มใส ตุ่มแดง และตุ่มหนองค่ะ และมักพบได้บ่อยที่บริเวณศีรษะ ใบหน้า ข้อพับต่างๆ การดูแลนะคะก็คือต้องดูแลอาบน้ำนะคะ ประคบเย็นให้ลูก หรือแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่บางเบาสบายนะคะ ไม่ใส่เสื้อผ้าที่หนาหรือว่าห่อตัวหนาเกินไปค่ะ ถ้าทำตามนี้แล้วอาการผดร้อนหรือมิลาเรียไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำพาลูกไปพบแพทย์ค่ะ เพราะว่าคุณหมอนะคะอาจจะจ่ายยาที่มีสเตียรอยด์อ่อนๆ ทาให้ลูกหายเร็วขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ 6 ค่ะ ต่อมไขมันอักเสบค่ะ ไขมันอักเสบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะผื่นแดงแล้วก็มีไขมันสีเหลืองปกคลุมค่ะ พบได้บ่อยที่ศีรษะ ใบหน้า หู บริเวณที่ใส่ผ้าอ้อมนะคะ หรือบางคนนะคะก็จะเจอบริเวณตรงคิ้วตรงนี้ค่ะ ที่พี่กันเจอบ่อยนะคะสำหรับสาเหตุการเกิดไม่ทราบแน่ชัดนะคะ อาการอาจจะหายไปได้เองนะคะ หลายสัปดาห์หรือว่าหลายเดือนค่ะหากลูกน้อยเป็นนะคะ บริเวณขนคิ้วหรือว่าหนังศีรษะนะคะ พี่กันแนะนำให้ใช้ baby oil หรือว่าน้ำมันมะกอกทาชโลมทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นให้ใช้หวีหรือว่าแปรงหวีผมนะคะ หวีเบาๆค่ะ ก่อนนำลูกไปอาบน้ำหรือว่าสระผมค่ะ ถ้าเป็นมากปฏิบัติตามนี้แล้วไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำไปพบแพทย์นะคะ แพทย์ก็อาจจะให้แชมพูหรือว่ายาทาเพื่อรักษาต่อมไขมันอักเสบนี้ค่ะค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับ 6 ผดผื่นที่พบในทารกค่ะ หากผู้ลูกของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นผดผื่นนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลนะคะ แก้ไขก่อนนะคะ แล้วก็คอยสังเกตอาการค่ะ หากพบว่านะคะผดผื่นนะคะ มีการติดเชื้อมีน้ำเหลืองเยิ้มนะคะ หรือว่าแตกแล้วเยิ้มนะคะ ลูกเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่มีทีท่าว่าจะหายนะคะ อันนี้แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ